สวัสดีครับกลับมาพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเราไปเริ่มกันที่ แฟนบอลเลสเตอร์ตะโกนไล่จอน รัดกินกลางเกมที่พบกับอาร์เซนอล เกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีประเด็นร้อนแรงเกิดขึ้นนอกเหนือจากเรื่องในสนาม รุด ฟานนิสเตลรอยกุนซือของทีมกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ความสามารถในการจัดทีมและแท็กติกของเขากำลังถูกทดสอบอย่างหนักหลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้ต้องเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เพียงคนเดียวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุด และแฟนบอลได้เรียกร้องให้ปลดจอน รัดกินผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรออกจากตำแหน่งหลายครั้งเนื่องจากพวกเขามองว่ารัดกินคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงต่อความตกต่ำของทีมและพวกเขายังคงประท้วงต่อต้านในระหว่างเกมที่พบกับอาร์เซนอล โดยแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้วางแผนประท้วงในนาทีที่ สิบสี่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อื้อฉาวในการซื้อขายอาเดรียนซินวาในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด ที่ทีมจิ้งจอกสยามคิดว่าพวกเขาได้เซ็นสัญญากับซิลวาในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ แต่กลับกลายเป็นว่าเลสเตอร์ซิตี้พลาดเส้นตายในการลงทะเบียนเขาไปเพียง สิบสี่ วินาที แฟนบอลต่างรู้สึกเบื่อหน่ายกับการบริหารสโมสรและเพื่อเป็นการประท้วงต่อผู้บริหารแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ได้ตะโกนว่า We want Raskin out หรือเราต้องการให้รัดกินออกไปพวกเขาร้องซ้ำๆในนาทีที่ สิบสี่ ของเกม ในขณะที่กล้องก็แพนไปยังรัดกินซึ่งเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาคือเป้าหมายของการประท้วง และในการแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมารุด ฟานนิสเตลรอยถูกถามถึงความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับการที่แฟนบอลแสดงความคิดเห็นต่อเจ้าของทีม แม้ว่าเขาจะยินดีในการที่แฟนบอลได้ใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น แต่ฟานนิสเตลรอยก็เรียกร้องให้แฟนบอลสนับสนุนทีม โดยเชื่อว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลในบ้านจะมีส่วนสำคัญในการช่วยให้ทีมเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้ และในช่วงครึ่งแรกของเกมการประท้วงจากแฟนบอลบนอัฒจันทร์ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้เล่นเลสเตอร์เนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้สามารถเล่นเกมรับได้ดีและจบครึ่งแรกด้วยผลเสมอ ไปต่อกันที่คะแนนนักเตะเลสเตอร์ซิตี้เกมพ่ายอาร์เซนอล เลสเตอร์ซิตี้ต้องใจสลายเมื่อมิเกลเมริโนทำสองประตูในช่วงท้ายเกมส่งผลให้รุด ฟานนิสเตลรอยต้องพบกับความพ่ายแพ้อีกครั้งและทำให้ทีมจมอยู่ในโซนตกชั้น เลสเตอร์ซิตี้ดูเหมือนว่าจะเก็บคลีนชีทได้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเอ็ด นัดเมื่อสามารถจำกัดโอกาสการยิงของทีมลุ้นแชมป์อย่างอาร์เซนอลได้เพียงไม่กี่ครั้ง แต่เมื่อเมริโนตัวสำรองของอาร์เซนอลที่โผล่มาในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายและเป็นฮีโร่ของอาร์เซนอล ทำให้พวกเขาไม่ได้รางวัลตอบแทนจากฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้ง นี่คือความพ่ายแพ้ เก้า นัดจาก สิบ เกมหลังสุดในลีกของรุด ฟานนิสเตลรอย และเป็นการพ่ายแพ้ในบ้าน ห้า นัดติดต่อกันโดยยิงประตูไม่ได้ และทำให้เลสเตอร์ซิตี้ลงไปอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนน และช่องว่างระหว่างโซนปลอดภัยอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้า คะแนนเมื่อสิ้นสุดสัปดาห์นี้ สถานการณ์นี้ไม่ได้ช่วยให้อารมณ์ของแฟนบอลดีขึ้นเมื่อแฟนบอลหลายร้อยคนเข้าร่วมการประท้วงก่อนเกมและมีการร้องเพลงและป้ายต่อต้านผู้บริหารระหว่างเกม โดยเกมนี้ฟานนิสเตลรอยเปลี่ยนแปลงผู้เล่นสองตำแหน่งในเกมนี้ โดยส่งวิกเตอร์คริสเตียนเซนและเจมี่วาร์ดี้ที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามแทนลุคโทมัสและแพทสันดาก้า แต่ยังคงใช้งานคาเลบโอโคลีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก โดยมียานิกเวสกาเป็นตัวสำรอง เช่นเดียวกับเกมในเที่ยงวันทั่วไป ครึ่งแรกเป็นไปอย่างจืดชืด มีจังหวะลุ้นประตูกันไม่มากนัก โดยมีเพียงเจ็ดครั้งจากทั้งสองทีม แต่เลสเตอร์ซิตี้ซึ่งไม่ได้เก็บคลีนชีตมา ยี่สิบ เกมก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้กังวลมากนัก แนวรับของพวกเขาจับล้ำหน้าอาร์เซนอลได้บ่อยครั้ง และป้องกันไม่ให้ทีมปืนใหญ่สร้างโอกาสได้อย่างชัดเจน อันที่จริง สอง โอกาสที่ดีที่สุดนั้นเป็นของเลสเตอร์ซิตี้จากวินเฟรดเอนิดีในครั้งแรกที่บูบาการีซูมาเล่ลากบอลขึ้นหน้าทำชิ่ง หนึ่งสอง กับจอร์แดนอายิว แล้วเปิดบอลเข้ากลาง เดเคนไรส์สกัดบอลขึ้นไป แต่เอนิดีก็วอลเล่ แต่ว่าดาวิดรายาก็เซฟไปได้ โอกาสที่ดีที่สุดครึ่งแรกเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เมื่อคริสเตียนเซ่นเปิดบอลโค้งได้อย่างสมบูรณ์แบบให้กับเอ็นดีดีขึ้นโหม่ง แต่กองกลางชาวไนจีเรียโหม่งบอลหลุดกรอบจากระยะสิบหลา เลสเตอร์ซิตี้ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นในครึ่งแรก เพราะเจมส์จัสตินได้รับบาดเจ็บ และโบโยคูลิบาลีก็ได้ลงมาประเดิมสนามในเกมในบ้าน ทั้งสองทีมเข้าใกล้การทำประตูมากขึ้นเมื่อเกมดำเนินไปถึงนาทีที่ หกสิบ เมื่ออีธานเอ็นวาเนรีได้บอลตัดหลบเข้าในและหลบคาเลบโอโคลี แล้วเขาก็ยิงจากระยะ ยี่สิบ หลาบอลชนคาน เลสเตอร์ซิตี้น่าจะได้ประตู เมื่อจอร์แดนอายิวลากบอลขึ้นทางซ้าย และเปิดบอลต่ำแรงไปที่เสาสอง บ๊อบบี้เดอะโคดวารีดพร้อมที่จะเข้าชาร์จอยู่แล้ว แต่ไมค์ลูอิสสเกลลี่กลับแย่บอลสกัดเท้าออกไปได้ก่อน หลังจากนั้นไม่นานเอ็นวาเนรีก็ยิงชนเสาอีกครั้ง และคราวนี้เป็นการยิงเต็มแรงไปชนที่เสา และดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะทำประตูไม่ได้ จนกระทั่งพวกเขาได้เอ็นวาเนรีเปิดบอลยาวมา และเมริโนหาพื้นที่ว่างหลังเบลฟาสและหม่งเข้าไป แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้เริ่มส่งเสียงเชียร์ และทีมก็พยายามตีเสมอ แต่พวกเขากลับเปิดช่องว่างในแนวรับ ทำให้เลอันโดร ทรอสซาได้เปิดบอลอย่างแม่นยำไปที่เสาสอง และเมริโนก็ยิงเข้าไปอย่างเยือกเย็น และนี่คือคะแนนความสามารถของผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้ โดยในเกมนี้คาเลบโอโคลี วินเฟรดเอนดีและจอร์แดนอายิว เป็นผู้เล่นตัวจริงที่ทำผลงานได้ดีที่สุด โดยเราไปเริ่มคะแนนกันที่ แมตต์เฮอร์มันเซน หกจุดเจ็ด คะแนน เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับการยิงถล่มประตู เหมือนในเกมที่เอมิเรตสเตเดียม แต่เขากลับไม่สามารถป้องกันสองลูกยิงตรงกรอบของอาร์เซนอลได้ การเตะของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเตะบอลยาว ยังไม่ค่อยแม่นยำมากนัก เจมส์จัสติน หกจุดเจ็ด คะแนน เขาเสียบอลในจังหวะสวนกลับเร็วช่วงต้นเกม และเกมรับเขาทำได้ดี และทำให้สเตอร์ลิงเล่นไม่ออก บอลฟาส หกจุดหนึ่ง คะแนน เขาเล่นเกมรับได้ดีตลอดทั้งเกม แต่ถูกหลอกได้ง่ายเกินไปในจังหวะที่เอ็นวาเนรียิงชนเสา และเขาเสียตำแหน่งในประตูแรก คาเลบโอโคลี หก คะแนน เขาได้รับรางวัลด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังจากโชว์ฟอร์มได้ดีกับเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอโคลีเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง เขาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการเคลียร์ลูกครอส หรือนำทางผู้เล่นอาร์เซนอลออกไปจากพื้นที่อันตราย ในการครองบอลเขาเตะโด่งมากเกินไป แต่นั่นก็เป็นข้อบกพร่องเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับการเล่นเกมรับของเขา วิกเตอร์คริสเตียนเซ่น หกจุดหนึ่ง คะแนน ในการครองบอลเขาจ่ายบอลให้อายิวได้อย่างสม่ำเสมอ และเปิดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมให้เอ็นดีดีมง ในเกมรับเขาเจอปัญหาในการติดตามเอ็นวาเนรีที่คล่องแคล่ว และไม่สามารถหยุดเมริโน่ได้ที่เสาสองในช่วงท้ายเกม วินเฟรดเอ็นดีดี หกจุดสี่ คะแนน เขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ เขาเติมเกมรุกขึ้นไปและมีสองโอกาสที่ดีที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ในครึ่งแรก และยังมาช่วยเกมรับในแดนตัวเองได้อย่างสำคัญในครึ่งหลัง บูบาการีซูมาเล่ หกจุดห้า คะแนน เขาเล่นบอลได้อย่างดุดันในครึ่งแรก และมีการลากเลื้อยขึ้นหน้าสวยๆ สองสาม ครั้ง แต่ในครึ่งหลังเขาเสียบอลในพื้นที่สำคัญในบางครั้ง บ๊อบบี้เดอะโคดวารีด ห้าจุดแปด คะแนน เขาไม่มีส่วนร่วมกับเกมมากนัก แต่เขามีสัญชาตญาณในการรู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหน และเกือบจะทำประตูได้ แต่เขายังคงต้องเป็นตัวเปิดเกมที่ดีกว่านี้ บิลลาเอคานุส หกจุดสอง คะแนน เขาไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย เมื่อเขาได้บอลมีการแตะบอลและเล่นทริคสวยๆ สองสาม ครั้ง แต่เขาก็มีการตัดสินใจที่ไม่ดีบริเวณกรอบเขตโทษ จอร์แดนอายิว หกจุดสาม คะแนน เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมาก เขาเก็บบอลไว้ได้ดีกับตัว ด้วยความเร็วและความแข็งแกร่ง เขาเก็บบอลไว้กับตัวได้ดี ด้วยความแข็งแกร่งและการควบคุมบอลที่ยอดเยี่ยม ทำเกมร่วมกับซูมาเล่ได้ดี และเปิดบอลเกือบจะทำให้เดโคดวารีทำประตูได้ เจมี่วาร์ดี้ หกจุดหก คะแนน การพักบอลของเขาทำได้ดีเมื่อพิจารณาว่าเขาโดดเดี่ยวแค่ไหน และเมื่อพิจารณาถึงแรงกดดันที่ซาลีบามีต่อเขา แต่เขาไม่ได้สร้างความอันตรายในกรอบเขตโทษ และเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการลากเลื้อยเข้าทางริมเส้นมากนัก ทางด้านคะแนนนักเตะสำรองของเลสเตอร์ซิตี้ โวโยคูลิบาลี เจ็ด คะแนน เป็นการลงสนามในบ้านครั้งแรกที่น่าประทับใจมาก เขายืนหยัดได้ดีมากในการหยุดลาฮิมสเตอร์ลิง สองสาม ครั้งในการดวลตัวต่อตัว และทำให้แฟนบอลลุกขึ้นยืนปรบมือให้ สเตฟี่มาวิดีดี้ หกจุดแปด คะแนน เขาลากบอลไปข้างหน้าด้วยทักษะและความมั่นใจ ฟาคุนดูบโนโนเต้ไม่มีคะแนน เนื่องจากเวลาในสนามไม่มากพอ แพทสันดาก้าไม่มีคะแนน เนื่องจากเวลาในสนามไม่มากพอ